สวัสดีครับผมจารย์ตี้ครับผม Facebook บาตี้นะแฝดครับช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้ ฝนติดตกครับ ได้ยินเสียงฝนบ่ครับ อันนี้ผมสิใส่สูตรใหม่นะครับ อ่าสูตร อ่าโรยหน้ากันฝนนะครับโดยที่บ่ต้องคนนะครับพุ่นเป็นป้าจอมเขาลูกแอดบ่ครับแล่นแปรตายผมครับ ฝนย่านฝนตกห้ามอย่างเพิ่นแต่ผมนี่ย่างซิวๆ ครับผม อันนี้ผมย้ายมาจากโปนั่นนะครับจากต้นที่มันออกหลายๆต้นนี้มันออกหน่อยซึ่งต้นนี้มันมีปัญหาอยู่แต่อนาคตผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับ ครับผม เพื่อ หนีไปแรกๆก่อนเสียเวลา นี่ได้กลับมาอีก เฮ็ดจังไหนจานตี้เฮ็ดจังซี่ครับ แค่นี้ก็พอครับผม แค่นี้ก็พอครับผม แค่นี้ก็พอครับ มันที่ลดเวลาในการทำงานเฮาลงครึ่งหนึ่งครับผม สำหรับคนที่ว่า เอ้ามันคือเป็นจังซี่แน่นะ มันเป็นไปว่าได้น้ำกรดยี่ห้อใดที่มาเฮ็ดจังซี่ได้เดี๋ยวแอดมินน้ำกรดนะครับเขาสิมาตอบอยู่ในคอมเมนต์เอ่อโพสต์นี้เองครับ หรือบอสั่นกับเซลล์น้ำกรดนะครับ เขาสิมาตอบเอง นะครับผม เสียน้ำกรดหรือบ่สั่นกับผู้ผู้บริหารน้ำกรดนะครับซึ่งเป็นเพื่อนผมใน Facebook นะครับ Facebook ปาร์ตี้น้ำแฝกเขาเจ้าสิมาตอบคำถามนี้เองครับ ครับผม บ่ต้องย้านว่าสิบ่มีคนตอบให้เป็นหยังคือจานตี้คือบ่บอกยี่ห้อรถก็เพื่อให้ยืนยันการันตีไงครับว่าผมเนี่ยเว้ากับบริษัทโดยตรงนะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย ที่ผมใช้อยู่ในสวนเนี่ย ผมบ่ได้คุยกับร้านค้านะ เออ ผมติดต่อบริษัท ติดต่อโรงงานนะครับบ่แม่นว่าเอะอะอยาก เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเองเด้ ครับผม ผมที่ขออนุญาตถ่ายคลิปให้เบิ่ง แถวหนึ่งนะครับผมเออไปกลับแล้วกันเนาะไปกลับ เพราะผมกับฟ้าวแล้วกัน เนี่ย เทใส่ซื้อครับ อ่าสูตรผสมยังไง ค่าอ่าสามคนนี้คนไหนคนหนึ่งนะครับผมว่าจะเป็น แอดมินเพจน้ำกรด หนึ่งหรือ เซลล์น้ำกรดนะครับ อ่าเพิ่นมาบอกตอบข้อความของพวกเจ้า อยู่ใน ช่องใดช่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าช่อง อ่า อ่า Facebook ของผมปาร์ตี้น้ำแฝกนะครับ ผม ก็สิบอกซื้อบอกสูตรบอกการผสมแล้วก็บอกวิธีการต่างๆนะครับ ตอนนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ <coughs> มีข้อเสียอยู่นะครับผม ผมบอกไว้ก่อน เป็นยังมันเปลืองครับ มันที่แข็งจริงๆบ่สำหรับคนที่มาเห็นคลิป โลกมันพัฒนาไปแล้วเจ้าอยู่หลืบใด มันไปไกลแล้ว เจ้ายังแบกตำราเล่มเก่าอยู่บ่บ่หนักบ่ ข่อยโยนถิ่มเข้าป่าได้เด้ ตำราเล่มนั่นข่อยก็ข่อยก็แบกคือเจ้าหั่นแล้วสมัยตะกี้นะ เอาละครับ เพื่อพิสูจน์ในสิ่งที่ผมเว้าอันนี้ไปกลับนะครับแถวหนึ่ง นะครับอ่ะผมสิพามาเบิ่งเอาโปออกลายเลยกันเนาะ เบิ่งครับ มันแข็งไงได้ครับ ถามว่ามันจะเป็นจังซี่ตลอดอยู่บ่จารย์ตี้ อ่า เดี๋ยวเขามาเบิ่งตอนหยอดต้นสุดท้ายแล้วแล้วก็มาเบิ่งต้นนี้ โอเคครับผมขอบคุณครับ